สัก สี่ เอ็กซ์ กดติดหนึ่งเม็ดก็กำไรครึ่งหนึ่ง
คือ ลงแล้วที่ได้นะครับอื้อหือ
ตรงไรครับเนาะ
เอา
แล้วของอื่นๆก็ไม่ได้อะไรเลยล่ะธนูอะไรเงี้ย
ไม่ได้เลยครับ
ไอของสิ้นที่สี่ต่างๆอะนะไม่มีอะไรดีๆเลยเหรอ
ครับ ไม่มีเลย
ไม่มีลายหรอครับ
จริงๆอันนี้ก็รวยอยู่นะไอแบบ เอ็น พี ซีเนี่ย
เฮ้ย
แค่สองอันนี้แม่งเอ็กเลยวะ สองแถวบนน่ะ
โอเวอร์เลยเจ๊งแล้วครับ
ห้าสิบหกเอฟ
แล้วไม้ผม ก็ไม้ผมหมดเลย
โอเวอร์เลยส้ม
เคออสโอเวอร์
เอาเล่นอาร์คดีไหม
เออจ้อง จ้องไหนผมซื้อพี่ผมไม่รู้ผมจะซื้ออยู่ ซื้อซื้อผมซื้อเลือกผมซื้อเนี่ย <laughs> ผมว่าเจ๋งดีนะพี่
โอ้โหละลายเลยนะครับ
อุ้ย มีราคาไหม
น่าจะพอได้นะ น่าจะพอได้อะ
โอ้สามเอ็ก
ใช่ใช่น่าจะพอได้
อะไรอย่างเนี้ย
ไม่ธรรมดานายนี่อาจจะเป็นทางของนายนายอาจจะค้นพบทางของนายแล้ว
พอละพอละพอละ พอละ
กล่องส้มเหรอ
โอ้
แอนอะไรนะครับพี่ออส
แหวนแหวนวงไหนมีราคาครับ
เปิดของส้มอ๋อ
วงนี้มีราคาไหมครับ
ไอ้ตอนตอน
ดอกของส้มเหรอพี่
ใช่ใช่
มันเป็นสูตรครับพี่มันเป็นสูตรที่ทาง มันตก
ครับ
เป็นสูตรของสายปีกนะครับ
วงแรกนะครับมีราคา
ก็ใช้
วงน้ำแข็งมีไหม
ใช้ อ่าใช้ของส้ม
วงแรกอ่ะ
อันแรกให้เป็นอ่าชาคาริครับ
วงแรกเก้าร้อยสามสิบครับ
อันแรกเป็น
วงวงน้ำแข็งอะนะ
เป็นชาคาริ
อืม
อันที่สองเนี่ยเป็นอ่า
เออ มันรันโรซี่นะ
ทีชออฟทีทีชโฮสนะครับ ที
แล้ววงที่สองอ่ะ
อ่าทีโฮสเป็นอันที่สองครับส่วนอันที่สามเนี่ย เลือกเอาระหว่าง ออป พูเลน ไอแต่ออปพูเลนเนี่ยมันมัน มันมันผสมไม่ได้ครับมันจะ drop ออกมา มันจะ drop ออกมาจากมอนทั่วๆไปแล้วก็ drop ด้วย แต่ว่าใส่ได้ก็พอ
วงวงแรกวงแรกมีราคา
กับอีกอันหนึ่ง
วง
ให้พี่ใส่เป็นตัวนี้ครับอ่า
วงแรก
เรนเรนคิงครับ เรนคิงเนี่ยให้ใส่เป็นอันที่สาม
วงที่เก้าร้อยหนึ่งเอครับ
อ่าพอใส่เรนคิงเป็นอันที่สามเสร็จปุ๊บอันสุดท้ายให้พี่ใส่คิตาวะครับ มัน